ก่อนที่เราจะทำบัวลอยนะครับเราจะทำน้ำเชื่อมขึ้นมาก่อนน้ำเชื่อมตัวนี้ครับหลังจากที่ เราเคี่ยวน้ำเชื่อมเสร็จแล้วนะครับเราจะไปทำให้เขาเย็นลงครับเราจะใช้ไว้สำหรับแช่เม็ดบัวลอยนะครับเพื่อให้เขาไม่อืดนะฮะส่วนประกอบของเราก็มีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีน้ำสะอาดใส่ลงไปนะฮะตั้งไฟคอยให้เขาละลายดีครับพอน้ำเชื่อมของเรามีลักษณะที่ใสดีนะครับใช้ได้แล้วครับผมก็จะยกออกจากความร้อนนะฮะเราใส่ลงในชามผสมนะครับนำไปพักในตู้เย็นก็ได้นะครับเพื่อให้เขาเย็นลงครับขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำบัวลอยกันนะครับวันนี้พลใช้กะทินะครับเป็นกะทิพาสเจอไรส์นะครับตาชาวเกาะฮะต้องบอกว่าอันนี้เวลาที่เราไปซื้อเนี่ยนะครับเราอย่าไปดูบน เชลฟ์ธรรมดานะครับเพราะว่าเขาจะจัดเก็บอยู่ในตู้เย็นนะฮะจะมีความสดเหมือนกะทิที่คั้นสดๆเลยนะครับพลจะตวงออกมาไว้ก่อนนะครับ180 มิลลิลิตรนะครับส่วนประกอบเนี่ยหลักๆเลยเวลาทำบัวลอยนะครับแป้งข้าวเหนียวครับ วันนี้พิเศษนิดนึงเรามีผงมันม่วงนะฮะคุณผู้ชมเวลา เราไปร้านค้าเนี่ยนะครับให้เราลองดูนิดนึงมันจะมีผงมันม่วงแบบที่เขาไปทำเครื่องดื่มนะครับพวกนั้นจะเป็นเหมือนพวกเครื่องดื่ม 3 in 1 จะมีครีมเทียมมีน้ำตาลอยู่ในนั้นแต่ผงมันม่วงที่ผมใช้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นมันม่วงที่ถูกทำให้แห้งแล้วก็ process ผ่านขั้นตอนกระบวนการทำให้อยู่ในรูปของผงนะครับดังนั้นเราใช้แบบนี้นะครับเอาละ เราใช้มือของเราเนี่ยครับเคล้านะฮะให้ส่วนประกอบเข้ากันสีของเขานะครับก็อยู่ตามจำนวนผงมันม่วงที่เราอยากใส่ลงไปด้วยนะครับเอาละพลใส่กะทิลงไปนะครับแต่เหลือไว้นิดนึงเพราะเราจะต้องดูก่อนว่า ส่วนประกอบเนี่ยมันเข้ากันได้ดีแค่ไหนแล้วนะฮะเนี่ยฮะถ้าเบื่อมันยังแห้งอยู่เดี๋ยวเราค่อยใส่เพิ่มเราจะใส่ลงไปแค่ไหนนะครับเวลาที่เรานวดแล้วนะครับแป้งเขาสามารถจับตัวกันได้และส่วนประกอบเนี่ยครับเขามีเนื้อสัมผัสประมาณคือคล้ายๆดินน้ำมันแต่จะนุ่มๆหน่อยนะครับ โอเคถ้าเกิดสมมติมันยังแห้งอยู่นะครับให้เราใส่น้ำเปล่าลงไปเพิ่มครับใส่ทีละน้อยนะครับผมแล้วก็นวดไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับเขาจะค่อยๆจับตัวกันได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับระหว่างที่ผมนวดแป้งเนี่ยเราก็ตั้งน้ำร้อนอยู่ในหม้อไปด้วยนะครับน้ำที่พลใส่ลงไปทั้งหมดนะครับประมาณ50 มิลลิลิตรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องลองดูนะครับว่าเราอาจจะใส่ไม่เท่ากันค่อยๆหยอดลงไปนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรูปของเขาบัวลอยนะครับเราอยากให้เป็นเม็ดเท่าไหร่ก็เรื่องของเราได้เลยนะครับเราจะนวลนิดหนึ่งเวลาที่เรานวลเนี่ยเราใช้แป้งมันสำปะหลังนะครับเราก็จะปั้นเป็นแท่งๆก่อน หลังจากนั้นก็ตัดนะฮะลองดูนะครับ หลังจากนั้นก็ปั้นเป็นก้อนครับ ใส่ส่วนผสมลงไปนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะคนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะติดก้นหม้อครับต้มแป้งของเราให้สุกดีนะครับ หลังจากที่ลอยขึ้นมานะครับเราจะต้มต่ออีกประมาณครึ่งนาทีครับเพื่อให้มั่นใจว่าแป้งของเราเนี่ยสุกดีทั้งเม็ดครับตักแป้งออกมานะครับจากน้ำร้อนใส่ลงในชามน้ำเย็นจัดครับ หลังจากที่บัวลอยของเราเย็นตัวลงแล้วนะครับสะเด็ดน้ำครับผม เราจะนำออกมาจากน้ำเย็นนะครับแล้วก็มาแช่ในน้ำเชื่อมครับ ส่วนต่อไปนะครับวันนี้นะฮะเรามีบัวลอยรสมันม่วงแล้วตัวน้ำกะทิของผมเนี่ยแน่นอนครับว่าพิเศษนะครับเพราะว่าผมจะทำให้มีสีเขียวซึ่งมากับรสชาติของมัทฉะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวน้ำกะทิชาเขียวกันผมใช้ ผงมัทฉะนะครับวิธีการทำให้ผงมัทฉะเนี่ยละลายได้ง่ายนะครับเราจะใส่น้ำตาลลงไปนิดหนึ่งนะครับตัวน้ำตาลเนี่ยครับจะทำให้ผงมัทฉะเนี่ยเขาแตกตัวออกจากกันได้ง่ายครับนะฮะเขย่าเขย่าเขย่านะครับเราใส่เกลือเล็กน้อยครับกะทิตัวเดิมเลยครับกะทิชาวเกาะพาสเจอไรส์นะครับใส่ตามลงไปครับผมนำไปตั้งไฟก่อนครับ ชาเขียวแล้วก็กะทิของเรานะครับเริ่มร้อนแล้วครับไม่ต้องให้เดือดพล่านนะครับเพราะว่าเดือดพล่านเนี่ย ชาเขียวก็จะเสียรสกะทิก็เช่นเดียวกันนะครับใช้ได้แล้วครับที่เหลือนะฮะก็แค่เอามาประกอบรวมกันก็เท่านั้นเองครับ เสร็จเรียบร้อยครับก็เป็นบัวลอยแบบไทยๆในรสชาติที่มีกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นครับ